อัปเดตเส้นทางพายุไต้ฝุ่นระดับ 5 ที่มีความเร็วลมเกิน 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วันนี้วันจันทร์ที่ 22 กันยายน 2568 พายุรากาซายังคงหมุนวนทวีกำลังแรงขึ้น บริเวณหัวเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์ มีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ ในช่วงวันที่ 23-24 กันยายน พร้อมทั้งดึงดูดเหนี่ยวนำลมมรสุมให้พัดพาดผ่านบริเวณประเทศไทยของเราด้วยกำลังแรงขึ้น ทุกภาคทั่วไทยจะเริ่มมีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงดังกล่าว พร้อมทั้งมีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศเวียดนาม ในช่วงวันที่ 26 กันยายน และจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่ง พร้อมทั้งอ่อนกำลังลงตามลำดับ เป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำ ก่อนเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือของไทย แถวจังหวัดน่าน ซึ่งจะส่งผลทำให้หลายพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งรวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยังคงต้องติดตามข้อมูลอย่างต่อเนื่อง หลายเหตุปัจจัยอาจเข้ามาส่งผลกระทบ พร้อมติดตามประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด